โอ้โหวันนี้คือถ้าไม่มานี่คือพลาดมากขอบคุณโค้ชนทีมากเลยค่ะที่เขาชวนมาในไลน์นะคะ
เรียกว่าโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ก็คือ เจ็ดสองสี่ Telefriend ค่ะ ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ
ซึ่งภายใต้ชื่อเหล่านี้ค่ะ มีอะไรดีๆซ่อนอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายเลย
ได้เยอะมากเลยค่ะ วันนี้ก็เรามารู้เรื่องของระบบของ Telefriend นะคะว่าสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็มารู้เรื่องของ product ของ Telefriend
อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้โค้ชกุ้งอยู่ที่อาคารรุ่งโรจน์ธนกุลมาทำอะไรคะ วันนี้มีงานกิจกรรมของ Telefriend นะคะที่ เจ็ดสองสี่ อันนี้เป็นตึก B อยู่ชั้น สิบเอ็ด นะคะ เผื่อวันไหนจะมาพี่กุ้งจะพาไปหาอาจารย์โหน่งรัตดากุลถามถึงกิจกรรมวันนี้กันค่ะ ไปเลยเราไปดูกัน อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณกุ้งครับ
อาจารย์คะขออนุญาตสอบถามนิดนึงค่ะเออกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อยากจะสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ไม่ได้พบกันนานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมครั้งแรกนะครับของรอบปีนี้นะครับ ที่เราได้มาเจอกันนะครับปกติที่ผ่านมาก็จะเป็นเป็นผ่านซูมบ้างผ่านช่องทางอื่นๆนะครับแต่ว่าวันนี้เป็นกิจกรรมที่เรียกว่า
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์ ใช่ค่ะอยู่ในซูมตลอดเลย
เจ็ดสองสี่ Open House นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เป็นการเรียกว่าเชิญชวนนะครับพี่ๆสมาชิกนะมาร่วมฟังว่าเอ๊ะ
ค่ะ
Telefriend ของเราเนี่ยคืออะไรทำอะไรไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับ
อืม
ตอนนี้เราเรามีกิจกรรมมากมายครับ
ค่ะ
เรามีการผ่านขายผ่านทางโทรศัพท์ นะและมีสินค้าที่เรียกว่าไม่มีขายทั่วไป
อืมค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ผ่านช่องทางอื่นๆ เฉพาะต้องซื้อผ่านเฉพาะช่องทาง เจ็ดสองสี่ Telefriend เท่านั้น
โอ้ค่ะค่ะอาจารย์
นะครับจะนำเสนอให้พี่ๆสมาชิกได้พูดคุยกันนะครับเรื่องกัน
อืมค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์หลงมากค่ะสวัสดี
ครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราคงจะมีรุ่นสองต่อไปแล้วก็ได้พบกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสองรุ่นสองได้พบกันค่ะอาจารย์
แล้วพบกันครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมขอแนะนำให้ทุกท่านให้ทุกท่านรู้จักกับ เอ็ม ดี บริษัทเจ็ดสองสี่
อ่า ครับ
Market
ครับ ครับ
คุณโบ
ครับ
ชาตรีขำรักษา
ครับ
คุณโบครับผมอยากจะให้ช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าวันนี้
ครับ
เจ็ดสองสี่ ทำอะไรยังไง
อ่า วันนี้ก็เป็นงาน Open House เนาะ วันนี้ผมจะมาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แพลตฟอร์มใหม่ๆของ เจ็ดสองสี่ ที่เราได้สร้างแพลตฟอร์มให้กับ agent ของเราอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ เดิมทีเนี่ยเรามีแพลตฟอร์มของเราที่เป็นแบบดิจิตอล ก็คือสามารถขายประกันบนออนไลน์ได้
ครับ
วันนี้เรามีแพลตฟอร์มใหม่
ครับ
นะเป็นแพลตฟอร์มในเชิงของการทำแบบ tele เป็นทีม Telefriend ที่เราจะสามารถให้ agent เนี่ยเข้ามาใช้งานระบบของเราได้
อย่างผมเป็นสมาชิกศรีกรุง ผมเป็นสมาชิก
ครับ
เจ็ดสองสี่
ครับ
ก็สามารถเข้ามาใช้งานได้
ใช่ ถ้าเป็นสมาชิกเจ็ดสองสี่เนี่ยสามารถที่จะมาใช้แพลตฟอร์มเนี้ยขายประกันผ่านช่องทางของ tele ได้
อืมยอดเลย
Telefriend ของเราได้ครับ
และเนื้อหาอื่นเดี๋ยวเราเข้าไปพบกันในห้องอบรม
ส่วนเนื้อหาอื่นๆก็จะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศให้เช่าครับแพลตฟอร์มนี้
ครับ มีออฟฟิศให้เช่าด้วย
แพลตฟอร์มนี้เราเราเราหลังจากที่เราเปิดตัวในการขายรถมือสองเข้าไปเป็นแพลตฟอร์มการขายรถมือสองซึ่งผลตอบรับของตัวแทนเราค่อนข้างดีนะ
ครับ ครับ
มีมียอดขายรถเข้ามาหรือว่าซื้อรถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับเราก็
ครับ
จ่ายคอมไปตัวแทนได้คอมกันไปค่อนข้างมหาศาลนะนะคุณนาที
เยอะเยอะเยอะ ครับ
นะวันนี้เราก็เลยมีแพลตฟอร์มใหม่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เกี่ยวกับออฟฟิศให้เช่าด้วยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่สองของ
ยอด
roadmap ของปีนี้ ซึ่งวันนี้ผมจะมากาง
อ่า
roadmap หน่อยว่าในทั้งปีเนี่ยการที่เราจะทำเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อ่า
วันนี้เราไปติดตามชมกันในงาน
ครับ
Open House ของเรา
ขอขอบคุณมากครับ เอ็ม ดี โบ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นิภาพรหมดนตรีนะคะ เป็นสมาชิกศรีกรุงระดับ สาม ค่ะ วันนี้ค่ะ เรามาที่ เจ็ดสองสี่ Market กันค่ะ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับพี่ Product Manager นะคะ กับพี่ตี้ทรงธรรมค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะพี่ตี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะคะที่แบบมาสำหรับ
ครับ
Open House ของ เจ็ดสองสี่ นะคะ
ครับ
ก็คือแล้ว Product ของตัว เจ็ดสองสี่อะค่ะ มีความแตกต่างกับตัวของศรีกรุงยังไงบ้างคะพี่ตี้
อืม อ่าโอเคครับก็ product ของเรานะครับจะถูกดีไซน์สำหรับ
ค่ะ
lead ของเจ็ดสองสี่นะครับ product ที่ดีคือ product ที่ขายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย product ของเราเนี่ยเราจะถูกดีไซน์ให้ตรงกับจริตของลูกค้าของเราครับว่าลูกค้าของเราชอบประกันแบบไหนแล้วเราก็จะมีการออกแบบ product ให้มันถูกกับความต้องการนะครับแล้วก็อะไรที่ความต้องการยังขาดตกบกพร่องมาอยู่เราก็จะหา product ใหม่ๆเข้ามาเสริมเพื่อทำให้มีโอกาสปิดการขายกับลูกค้าได้สูงสุดครับ
ค่ะ ซึ่งก็จากที่เรามีประกันโควิดอยู่ ก็คือลูกค้ากลุ่มนี้ก็ประกันโควิดหมดแล้ว ก็จะมีประกัน product ที่น่าสนใจที่ เจ็ดสองสี่ จะนำเสนอต่อนะคะ
ใช่ครับก็เราจะมีทั้งประกันที่เป็นสุขภาพประกันโรคร้ายแรงหรือว่าประกันอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นประกันของฝั่งวินาศภัยหรือทั้งประกันชีวิต นะครับแล้วก็ในอนาคตเราก็จะมี Product มากมายเช่นอาจจะเป็นเรื่อง Product เรื่องของ Saving หรือว่าจะเป็น Product เรื่องของวางแผนเกษียณอย่างนี้เราก็จะมีรองรับไว้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ก็มี product ของ เจ็ดสองสี่ ที่น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะวันนี้พี่ตี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โค้ชกุ้งครับ
ค่ะ
วันนี้เรามางาน เจ็ดสองสี่ Open House เปิดตัว
ค่ะ
Telefriend โค้ชกุ้งเล่าให้พวกเราฟังหน่อยว่าโค้ชได้อะไรบ้าง
โอ้โห วันนี้ คือถ้าไม่มานี่คือพลาดมาก ขอบคุณโค้ชนทีมากเลยค่ะ ที่เขาชวนมาในไลน์นะคะ ว่าวันนี้จะเป็นการเปิดตัว Telefriend นะคะ ของ เจ็ดสองสี่ เนี่ยเป็นวันแรกนะคะ แล้วพี่กุ้งได้มีโอกาสมาหูย ทีนี้แบบเรารู้วิธีการทำงานเราเพิ่งรู้เองว่า Telefriend หรือ telesales เนี่ยมันต้องอยู่ภายใต้กฎหมายด้วยนะ เพราะฉะนั้นอันอันเนี้ยคือมันเป็นความรู้ใหม่ของเรา แล้วก็มีโอกาสที่พวกเราอ่ะจะทำเงินแบบคว้าเงินในอากาศได้แบบเยอะมากเลยอะค่ะ ถ้าเราได้มาเรียนรู้นะคะ ถ้าใครมี Affiliate อยู่แล้วอย่าพลาดงานนี้เด็ดขาด อาจจะมีครั้งต่อไป แต่เดี๋ยวต้องรออาจารย์ก่อนนะคะ ว่าจะมีเมื่อไหร่
ครับ
แล้วโค้ชนิภาก็แล้วก็ชวนโค้ชนิภามาโค้ชนิภาบอกพี่กุ้งถ้าพี่กุ้งไม่ชวนหนูมาวันนี้นี่แบบหนูเสียดายมากเลย
หนูไม่ใช่พลาดมากเลยสำหรับวันนี้อะค่ะ
ใช่ไหมพลาดเลยอ่ะ
พี่นิพาครับวันนี้พี่นิพามางาน
อืม
เจ็ดสองสี่ Open House เรื่อง Telefriend ได้อะไรไปบ้างครับฝากพวกเราหน่อย
วันนี้ก็คือได้เยอะมากเลยค่ะ
อืม
วันนี้ก็เรามารู้เรื่องของระบบของ Telefriend นะคะว่า
ใช่
สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็
อืม
มารู้เรื่องของ product ของ Telefriend
อืม
แล้วก็หลังจากนี้พอแบบ
อืม
เราเข้ามาดูแล้วเราสนใจมากค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมาอบรมอะค่ะ ลงคอร์สอบรมสำหรับเดือนพฤษภาเนี้ยค่ะ ที่จะมาอบรมเพื่อจะนำของ
อืม
Telefriend เนี่ยนำมาใช้ในเรื่องของ เจ็ดสองสี่ที่จะมีต่อไปอะค่ะ
อืม
เพราะว่าลูกค้าเราก็รอเราอยู่ เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อประกันโควิดแล้วหมดอายุอะค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นโอกาสของเราที่เราอะสามารถนำลูกค้ามาเป็นสินทรัพย์อะค่ะ
อืม
เพื่อที่จะแบบทำรายได้ passive ต่อไปได้เลยอะค่ะ
อืม ใช่ต่อยอดไปเนาะมีมันมีตั้งหลายอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าเอานำกลับมาทำที่บ้านก็ได้ด้วยนะคะสามารถสร้างรายได้เป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
work at home เลยอยู่ที่บ้านได้เลยจริงๆค่ะอันเนี้ยถ้าถ้าใครที่ยังไม่มี affiliate ให้รีบสมัครนะคะ สอบบัตรนายหน้าให้ได้โอกาสเป็นของเราแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
โอดีมาก
ใคร ใครที่มีบัตรนายหน้า
ค่ะ
นี่คือโอกาส
โอกาส
ทองของคุณที่จะต่อยอดสร้างรายได้
ใช่
Passive Income
ค่ะ
เพิ่มยอดขายเพิ่มรายได้ให้กับเรา
ค่ะ
ชั่วโคตรก็โอกาสนี้ขอเชิญสมาชิกทุกท่านนะครับที่มีบัตรนายหน้าแล้วมาร่วมเติบโตไปพร้อมกับ เจ็ดสองสี่ Telefriend นะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผม แนะนำให้ทุกท่านรู้จักเจสุครับ
อืมสวัสดีค่ะ
อาจารย์ อาจารย์สุกัญญาเอี่ยมไพศาลแล้วก็คุณตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
กวิศราศรีดาฟอง
กวิศราศรีดาฟองนะครับ
ค่ะ
เจสุครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้ก็ต้องบอกว่าถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เรามางาน Open House ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรก
ครับ
หนึ่ง ข้อแรกเลยคือ เจ็ดสองสี่ นะคะ แล้วก็บริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์เนี่ย จากเดิมที่เราอยู่ตึกอาอาคารชำนาญเพ็ญชาติ
ครับ
เราย้ายมาทำการที่นี่ค่ะนะคะ ชั้น สิบเอ็ด กับชั้น สิบสอง ของ
ครับ
อาคารรุ่งโรจน์ธนกุลนะคะ วันนี้เราก็เลยเหมือนกับมา Open House แล้วก็มาพบกับเรียกว่าโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะก็คือ
ครับ
เจ็ดสองสี่ Telefriend ค่ะ
Telefriend ครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ
อ่า แล้วขอถามคุณตุ๊กครับ
ค่ะ
คุณตุ๊กคือชื่อเพจคุณ
คุณนายขายประกันค่ะ
คุณตุ๊กครับ วันนี้ได้พบอะไรได้เจออะไรบ้างเล่าให้พวกเราฟังหน่อย
ก็ถือได้ว่าพวกเราก็เป็นกลุ่มคนที่ได้เข้ามาเปิดซิงที่นี่เลยนะคะ <laughs> เพราะว่าย้ายมาจากที่เก่านะคะ ที่นี่เนี่ยออฟฟิศสวยมาก แล้วก็ ค่อนข้างที่จะแบบเป็น private zone นะคะ
ครับ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆสมาชิกอะค่ะของศรีกรุงนะคะ สามารถเข้ามาใช้บริการสถานที่สาขาพระรามเก้าในตึกใหม่นี้ได้ แล้วก็วันนี้ที่เรามากัน
ครับ
เรามาทำอะไรก็คือวันนี้เรามางาน Open House ของ เจ็ดสองสี่ Telefriend นะคะ หลายๆท่านคงเคยได้ยิน เจ็ดสองสี่ Insure ประกันออนไลน์ เจ็ดสองสี่ กันมาแล้ว
ครับ
วันนี้เรามาแตกแขนงแตกยอดจากเดิมขึ้นมาอีก วันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ มางาน Open House ในชื่อโปรเจกต์ เจ็ดสองสี่ Telefriend
Telefriend
ค่ะ ซึ่งภายใต้ชื่อเหล่านี้ค่ะ มีอะไรดีๆซ่อนอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายเลย ถ้าท่านใดอยากทราบทักเข้ามานะคะ ได้เลยค่ะ คุณนายขายประกันค่ะ
เจสุฝากอะไรถึงเพื่อนๆสมาชิกศรีกรุงโบรกเกอร์ สี่แสนกว่าคนทั่วประเทศหน่อยครับ
อ่าได้ค่ะ ก็ต้องบอกเอ่อในกลุ่มแรกก่อนเนอะสำหรับสมาชิกนะคะศรีกรุงโบรกเกอร์ที่มีบัตรนายหน้าแล้ว แต่ท่านยังไม่ได้มี Account ของ เจ็ดสองสี่ Affiliate นะคะ รีบเปิดเลยค่ะ เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อปี แต่ใน เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยคุณจะรู้ว่ามันสามารถสร้างอะไรในกิจการของคุณนะคะ ได้มากมายเลยนะคะ อย่างวันนี้ที่พวกเราเข้ามาฟังเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆแล้วก็เป็นโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มตลาดได้เพิ่มเติมด้วยอีก
มาก เพิ่ม
ค่ะ
นะคะ
จริง
อ่าเดี๋ยวต่อไปเราจะใช้เสียงหวานๆของพวกเราเนี่ยแหละค่ะนะคะ เป็น Telefriend ด้วยตัวเราเองได้เลยนะคะ
จริง ใช่
ค่ะ
อ่ะชักชวนเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เปิด Account เจ็ดสองสี่ Affiliate นะคะ จัดเลยค่ะ
ค่ะ
วันอบรม Telefriend อบรมฟรีด้วยใช่ไหมครับ
อบรมฟรีค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
วันนี้ที่ฟังนี่ วันนี้ที่ฟังนี่เนื้อหาแน่นมาก
ทุกทุกอย่างอยู่ใน เก้าร้อยเก้าสิบ
มาก
บาทที่คุณจ่ายต่อปีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
สุด
คุ้มแน่นอน
ใช่ค่ะ
สุดคุ้ม
ค่ะ
เรียนเชิญสมาชิกทุกท่านมาร่วมกับ เจ็ดสองสี่ Market และโครงการ Telefriend นะครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสบริษัทเข้ามา ฟังนโยบายการทำตลาดอีกแนวหนึ่ง นะครับซึ่งน่าจะเป็นแนวที่ทำให้เราเนี่ย ขยายธุรกิจ เรื่องของประกันตัว non motor ไปได้เพิ่มนะครับครับเราได้เรียนรู้มาตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาและพร้อมแล้วที่จะแชร์ให้กับ สมาชิก Affiliate ที่มีเบอร์และสนใจอยากจะโทรเอง และสำหรับคนที่สนใจอยากจะเปิดระบบให้พนักงานเจ็ดสองสี่โทรไปขายให้แล้วแบ่งรายได้กัน นะครับก็จะไปเกิดเป็นธุรกิจนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับสวัสดีครับ